ก็มีการตั้งธงบีว่าหรือจะมีการโหวตนายกเป็นชื่อคุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรสำหรับชื่อคุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรเนี่ยก็เป็นชื่อที่ทำให้ตระกูลชินวัตรและบ้านจันทร์ส่องหล้าลำบากใจไม่น้อยโอเคในแง่หนึ่งคุณทักษิณไว้ใจลูกสาวได้ 100% แน่นอนเพราะเป็นลูกที่จะสามารถพูดคุยได้ไม่มีการหักหลังกันอย่างแน่นอนและสามารถที่จะ control ได้แต่ในอีกแง่หนึ่งการเอาคุณอุ๊งอิ๊งมาเป็นนายกเนี่ยจะโดนคดีล็อกตัวไว้หรือเปล่าและมีการมองว่าการที่จะเอาคุณอุ๊งอิ๊งขึ้นมาเนี่ยก็เป็นเสมือนการเป็นตัวประกันให้กับคุณทักษิณไปอีกด้วยทำให้คุณทักษิณขยับยากขึ้นไปอีก อีกชื่อหนึ่งที่ตีคู่มาในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านๆมาในการพลิกเกมของขั้วลุงก็คือชื่อของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณก็ยังถูกโฟกัสอยู่ว่าจะมาเป็นนายกคนต่อไปหรือไม่แต่ชื่อของพลเอกประวิตรเนี่ยก็ต้องฝ่ามรสุมทางการเมืองนือกระแสค้านต่างๆที่เป็นเสมือนการสืบทอดอำนาจจากพลเอกประยุทธ์มาหรือไม่และทางพรรคเพื่อไทยจะไปชี้แจงสังคมยังไงว่าทำไมสุดท้ายแล้วถึงปล่อยให้สถานการณ์ลามไปถึงการดึงขั้วลุงขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรี รายการคุยฟ้าผ่าสัปดาห์นี้นะคะยังคงอยู่ในเรื่องการจัดตั้งรัฐบาลค่ะเรียกว่าสถานการณ์นะคะก็ดูเหมือนจะนิ่งแต่ก็ไม่นิ่งนะคะการที่คุณวันนอร์ในฐานะประธานสภานะคะยืดระยะเวลาการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีออกไปในแง่หนึ่งก็ดูเหมือนจะเป็นการให้เวลาพรรคเพื่อไทยได้ไปจัดเตรียมจัดตั้งรัฐบาลมากขึ้นแต่อีกแง่หนึ่งมันก็ยิ่งสะท้อนว่าเกิดความไม่แน่ไม่นอนในการที่จะจัดตั้งรัฐบาลและชูแคนดิเดตนายกของพรรคเพื่อไทยขึ้นเป็นนายกตัวจริงนั่นเองค่ะในเวลานี้เนี่ยถือว่าพรรคเพื่อไทยจากเดิมเนี่ยที่เล่นเกมนำมาโดยตลอดในช่วงที่แพ็ค8พรรคเดิมที่มีก้าวไกลมีพรรคเพื่อไทยแล้วก็พรรคอื่นๆรวมกันแล้วตอนนั้นก็ได้เสียงมาที่จะจัดตั้งรัฐบาลได้แล้วที่จะนำให้คุณพิธาเป็นนายกได้แล้วแต่สุดท้ายคุณพิธาไม่สามารถฝ่าด่านสวไม่สามารถฝ่าด่านสสในการโหวตเลือกในสภาไปได้ก็ทำให้พรรคก้าวไกลต้องส่งไม้ต่อมายังพรรคเพื่อไทยในเวลานั้นอนุมานกันว่าพรรคเพื่อไทยจะเนื้อหอมมากที่ถนนทุกสายต้องวิ่งตรงมายังพรรคเพื่อไทยแต่กลับกลายเป็นว่าพรรคเพื่อไทยดันตกที่นั่งลำบากขั้ว188 เสียงเดิมหรือขั้วรัฐบาลเดิมกับเล่นเกมรุกที่จะช่วงชิงจังหวะการต่อรองกับพรรคเพื่อไทยได้มากขึ้นเหตุการณ์เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วนะคะเมื่อช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาหลังจากที่พรรคเพื่อไทยนะคะได้รับการส่งไม้ต่อการจัดตั้งรัฐบาลจากพรรคก้าวไกลทันใดนั้นพรรคเพื่อไทยก็ออกแถลงการเตะพรรคก้าวไกลออกไปเป็นฝ่ายค้านและสถาปนาตัวเองที่จะนำจัดตั้งรัฐบาลแต่กลับกลายเป็นว่าพรรคร่วมรัฐบาลเดิมก็ดูล่านลาวอยู่ประมาณไม่กี่วันจากนั้นสัญญาณมาแรงเมื่อต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาพรรคภูมิใจไทยรีบกระโดดมาหาพรรคเพื่อไทยเพื่อร่วมจัดตั้งรัฐบาลกลายเป็นว่าฝั่งพรรคเพื่อไทยพอมาผนึกกับพรรคภูมิใจไทยปุ๊บทำให้คะแนนของพรรคภูมิใจไทยและพรรคเพื่อไทยดีดขึ้นมาเป็น 212 ที่นั่ง กลายเป็นว่ามีภาษีและแต้มต่อทางการเมืองที่จะไปดึงพรรคร่วมอื่นๆมาร่วมรัฐบาลได้มากขึ้นในแง่หนึ่งการที่คุณอนุทินประกาศชัดจะจับมือกับพรรคเพื่อไทยและไปรวมกันแถลงข่าวกันที่พรรคเพื่อไทยเนี่ยก็เป็นเสมือนการวัดพลังหรือไปปิดประตูบ้านป่ารอยต่อที่พยายามจะดันพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีไปด้วยทำให้เกิดการวัดพลังกันระหว่างขั้วบ้านป่าลอยต่อกับขั้วบ้านจันทร์ส่องหล้าว่าสุดท้ายแล้วใครจะชิงธงนำได้เป็นนายกรัฐมนตรีกันแน่จากนั้นพรรคเพื่อไทยก็เดินเกมรุกพยายามหาเสียงมาเติมให้กับพรรคตัวเองเพื่อที่จะจัดตั้งรัฐบาลที่มีเสถียรภาพคำว่ามีเสถียรภาพของพรรคเพื่อไทยก็คือการมีสสอยู่มากกว่า250คนขึ้นไปต้องอยู่ในเรทที่ประมาณ275ขึ้นจนถึง300เสียงเพื่อไม่ให้เกิดรัฐบาลเสียงปิ่มน้ำเฉกเช่นที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเคยเผชิญมาและทำให้การบริหารราชการแผ่นดินนั้นเป็นไปได้ยากพอสมควรในเวลานี้เนี่ยพรรคพลังประชารัฐก็ไม่ยอมเหมือนกันก็เล่นเกมบีบนะคะเล่นเกมบีบคือก่อนหน้านี้เนี่ยมีข่าวทำนองว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยเขาก็หาวิธีจะหาทางลงให้ตัวเองจะเอาเสียงซีกขั้วรัฐบาลเดิมมาเติมยังไงให้ได้หมดในฝั่งพรรคภูมิใจไทยก็อาจจะไม่ต้องกังวลมากเพราะว่าพรรคภูมิใจไทยเนี่ยเขาไหลไปได้ทุกขั้วแต่จะไปดึงพรรครวมไทยสร้างชาติที่พลเอกประยุทธ์เคยอยู่และจะไปดึงพรรคพลังประชารัฐที่พลเอกประวิตรเป็นหัวหน้าพรรคเนี่ยมาร่วมเนี่ยก็ยากเพราะว่าเป็นพรรคลุงเพราะก่อนหน้านี้เคยพูดไปแล้วว่ามีลุงไม่มีเราถ้าจะมีเราก็จะไม่มีลุงเลยเกิดสูตรทำนองว่างั้นให้พรรคลุงสองพรรคเนี่ยมาเป็นมุ้งมาเป็นก๊กมาเป็นกลุ่มละกันไม่ต้องมาทั้งหมดแต่ทางซีกพรรคพลังประชารัฐเนี่ยพลเอกประวิตรก็ยืนกรานว่าถ้าจะไปต้องไปทั้งพรรคจะไปแบบครึ่งๆหรือจะไปแค่บางมุ้งไม่ได้ต้องไปทั้งพรรคนะพลเอกประวิตรก็บอกให้ลูกพรรคนิ่งๆไว้ก่อนนะคะจนมาช่วงปลายสัปดาห์ที่ผ่านมาคุณไผ่ลิกที่ถือว่าเป็นมือขวาของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าออกมาแถลงชัดเจนว่าสสพลังประชารัฐ40 คนพร้อมที่จะยกมือโหวตสนับสนุนแคนดิเดตนายกจากพรรคเพื่อไทยอันนี้เนี่ยก็กลายเป็นปัจจัยสำคัญว่าอ้าวยังไงเนี่ยพรรคเพื่อไทยกำลังเล่นเกมบีบคอพรรคเพื่อไทยหรือเปล่าในส่วนของพรรคพลังประชารัฐกำลังเล่นเกมบีบคอพรรคเพื่อไทยหรือเปล่าเพื่อให้เพื่อไทยต้องยอมว่าถ้าอยากจะได้เสียงจากพลังประชารัฐต้องเอาไปทั้งแพ็คนะจะมาเอาครึ่งๆกลางๆไม่ได้ก็คือเป็นการล็อกคอว่าต้องเอาลุงไปด้วยในส่วนของพรรครวมไทยสร้างชาติดูเหมือนจะผ่อนคลายกว่าพรรคพลังประชารัฐเพราะพรรครวมไทยสร้างชาติเนี่ยพลเอกประยุทธ์ประกาศวางมือทางการเมืองไปแล้วและลาออกจากการเป็นสมาชิกพรรครวมไทยสร้างชาติไปเรียบร้อยแล้วก็ทำให้พรรครวมไทยสร้างชาติอาจจะฟรีมากขึ้นแต่ก็มีสัญญาณทำนองว่าก็อยากจะดึงแค่บางมุ้งมา มายกให้กับพรรคของพรรคเพื่อไทยดึงแค่บางมุ้งแต่ดูสัญญาณจากรวมไทยสร้างชาติเขาก็อยากจะไปทางพรรคเช่นเดียวกันมากันที่พรรคประชาธิปัตย์พรรคประชาธิปัตย์นี่ยิ่งแล้วใหญ่เลยยังคงมีปัญหาคากันในพรรคยังไม่สามารถเลือกหัวหน้าพรรคคนใหม่ได้ยังไม่มีกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่ตอนนี้ยังเป็นเพียงรักษาการเท่านั้นอำนาจรักษาการก็ไม่เต็มไม้เต็มมือบทจะต้องมาถกแถลงหาคำตอบร่วมกันว่าจะจับมือกับพรรคเพื่อไทยไหมก็ยากขึ้นมาอีกเพราะในชุดกรรมการบริหารเดิมเนี่ยก็แบ่งกันเป็น2ก๊กก๊กหนึ่งก็เป็นสายของท่านชวนหลีกภัยที่มีคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะมีคุณบัญญัติบรรทัดฐานกลุ่มคนเหล่านี้เขาก็ต่อต้านระบอบทักษิณมาตั้งแต่ยุคเสื้อเหลืองที่เขามองว่าก็ไม่ควรจะไปจับมือกับพรรคเพื่อไทยที่เป็นพรรคที่เป็นเสมือนเงาของคุณทักษิณไม่งั้นก็จะเสียอุดมการณ์ของพรรคประชาธิปัตย์แต่อีกฝั่งหนึ่งที่เป็นขุมอำนาจใหม่นั่นก็คือขุมอำนาจของคุณเฉลิมชัยศรีอ่อนคุณเดชอิศที่มีสสที่กวาดมาได้ในพื้นที่ภาคใต้เนี่ยรวมแล้วเนี่ยมีสสในมือเกือบ20คนก็ทำให้มีอำนาจต่อรองในพรรคประชาธิปัตย์สูงมากซึ่งคนในฝั่งอำนาจใหม่ของคุณเฉลิมชัยศรีอ่อนของคุณเดชอิศเนี่ยก็มองว่าน่าจะไปร่วมจับมือกับพรรคเพื่อไทยได้เพราะว่าช่วงก่อนหน้านี้เนี่ยมีกระแสข่าวว่าบิ๊กประชาธิปัตย์บางคนเนี่ยเดินทางไปยังฮ่องกงแล้วก็ไปพบและพูดคุยกับคุณทักษิณเรื่องการจัดตั้งรัฐบาลก็กลายเป็นว่าณเวลานี้เนี่ยพรรคประชาธิปัตย์ก็เคลียร์กันเองยังไม่จบแล้วก็จะทำอย่างไรจะมาจับมือกับพรรคเพื่อไทยหรือไม่ก็คือตอนนี้เนี่ยยังแกว่งอยู่มากในพรรคประชาธิปัตย์แต่หากให้คิดตัวเลขรวมๆเลยหากให้คิดตัวเลขรวมๆเลยคือตอนนี้เนี่ยหากเอาทั้งพรรคประชาธิปัตย์มาทั้งพรรค25คนหากเอาพรรครวมไทยสร้างชาติมาทั้งพรรค36คนหากเอาพรรคพลเอกประวิตรพลังประชารัฐมาทั้ง40คนรวมตัวเลขในเวลานี้เนี่ยก็มีสส อยู่ในมือพรรคเพื่อไทยที่จะโหวตแคนดิเดตนายกของพรรคเพื่อไทยนี่อยู่ที่ประมาณ339คนซึ่งก็ยังไม่ถึงจุดที่จะดันให้เป็นนายกได้เพราะต้องใช้เสียงอย่างน้อยประมาณ375เสียงก็ยังขาดเสียงอยู่อีกประมาณเกือบ40เสียงยังขาดอีกเกือบ40เสียงที่จะมาโหวตให้ทางพรรคเพื่อไทยได้เป็นนายกและสว40เสียงเนี่ยจะมาจากใครจะมาจากส่วนไหนบ้างอันนี้ก็เป็นคำถามอย่างนี้ที่เกิดตามมาว่าการที่พรรครวมไทยสร้างชาติมาแล้วการที่พรรคพลังประชารัฐมาแล้วเขามาแบบแพ็คสวมาด้วยหรือเปล่าหรือเขามาแค่สสอย่างเดียวดังนั้นเกมในวันนี้มันยังไม่จบว่าจะอย่างไรก็ต้องดูท่าทีสวต่อไปว่าจะเอาอย่างไรตอนนี้เรียกว่าโยนระเบิดไปยังพรรค ฝั่งสว250คนว่าจะเอาอย่างไรกับเกมนี้ได้รับไฟเขียวหรือยังว่าให้ยกโหวตแคนดิเดตนายกของพรรคเพื่อไทยอันนี้เนี่ยถือว่าเป็นเกมบีบทางฝั่งสวแล้วก็บีบทางพรรคเพื่อไทยด้วยดังนั้นมันเป็นสิ่งที่สะท้อนว่าสองลุงลุงตู่ลุงป้อมยังไม่ยอมในเกมนี้ง่ายๆอย่างแน่นอนนะคะแน่นอนว่านับจากนี้ไปก็มีการต่อรองเก้าอี้รัฐมนตรีกันตามมาแน่นอนเพราะตอนนี้เนี่ยมีการต่อรองกันเป็นแบบคร่าวๆว่าเป็นรัฐมนตรีช่วยกี่คนเป็นรองนายก1คนเป็นรัฐมนตรีกี่คนก็เริ่มมีการแบ่งโควต้ากันว่าจะแบ่งไปแต่ละพรรคอย่างไรคิด scenario ได้มองได้หลายแบบ scenario แรกหากสุดท้ายสวแพ็คคู่มากับพรรคลุงด้วยก็ทำให้นายกนั้นผ่านไปได้เลยในการโหวตที่จะถึงครั้งต่อไปไม่ว่าจะเป็นรายชื่อคุณเศรษฐาหรือคุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรก็จะได้เป็นนายกเลยแต่ว่าถ้าสุดท้ายแล้วสวเขาไม่ยกให้จะเกิดอะไรขึ้นถ้าสวเขาไม่ยกให้ก็ทำให้ชื่อของพรรคเพื่อไทยก็ตกไปพอตกไปเสร็จปุ๊บจะเสนออีกชื่อหนึ่งหรือไม่หรือจะโยนไปยังพรรคภูมิใจไทยที่เป็นคุณอนุทินซึ่งหากเราส่องพรรคคุณอนุทินเนี่ยนะก็จะเห็นว่าคุณอนุทินเองเนี่ยก็ไม่ได้คาดหวังที่จะเป็นนายกเพราะการที่พรรคภูมิใจไทยได้ตำแหน่งนายกไปก็จะต้องโดนลุมกินโต๊ะคือโดนแย่งกระทรวงอื่นๆไปหมดหรือว่าสุดท้ายแล้วคุณอนุทินจะส่งไม้ต่อไปพรรคอันดับ4นั่นก็คือพรรคพลังประชารัฐที่มีพลเอกประวิตรเป็นหัวหน้าพรรคและเป็นนายกอันนี้ก็เป็น scenario ที่มีการมองกันว่าหากสุดท้ายแล้วการโหวตครั้งต่อไปยังไม่รอดอยู่ดีเนี่ยก็จะผลักไปสู่อีก scenario หนึ่งก็คือการไปถึงคิวภูมิใจไทยและพลังประชารัฐต่อไปนั่นเองอันนี้เนี่ยก็เป็น scenario ที่น่าสนใจว่าจะเป็นอย่างไรในเวลานี้เนี่ยมีการพูดคำหนึ่งขึ้นมาก็คือคนจะเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไปเนี่ยสิ่งนี้ที่คุณต้องเผชิญก็คือกระแสทานการชุมนุมการเมืองบนท้องถนนและการเมืองภาคประชาชนแน่นอนว่าจะมีกลุ่มคนหนึ่งในนั้นก็คือพรรคที่เขาสนับสนุนคือพรรคก้าวไกลหรือกลุ่มคนเสื้อส้มเขาก็จะต้องออกมาแสดงเจตจำนงของเขาหรืออันที่สองก็คือกลุ่มคนเสื้อแดงที่แบ่งเป็น2สายในเวลานี้กลุ่มเสื้อแดงที่มองว่าพรรคเพื่อไทยไม่ควรทรยศหักหลังประชาชนไปจับมือกับขั้วอำนาจเดิมกับขั้วลุงเพราะเป็นกลุ่มคนที่เคยปราบปรามม็อบคนเสื้อแดงมาก่อนกับอีกกลุ่มหนึ่งเขาก็มองว่าไปจับมือได้ขอให้พรรคเพื่อไทยได้เป็นรัฐบาลก็พอแล้วก็จะปะทะทางความคิดของคนสองกลุ่มนี้ต่อไปว่าที่เขาจะต้องออกมาเคลื่อนไหวทางการเมืองที่ผ่านมาที่พรรคเพื่อไทยมีกลุ่มคนไปชุมนุมมาประมาณ3ครั้งแต่ละครั้งก็เกิดปรากฏภาพข่าวออกมาต่างๆพรรคเพื่อไทยก็ไม่สามารถรับมือได้ 100% อันนี้เนี่ยมันก็เป็นภาพสะท้อนว่าพรรคเพื่อไทยเองก็แพ้ทางม็อบมาโดยตลอดตั้งแต่สมัยม็อบเสื้อเหลืองพันธมิตรม็อบกปปส.ทั้ง2ครั้งนั้นก็จบด้วยเหตุการณ์ปฏิวัติรัฐประหารมาและครั้งนี้กลับต้องมาเผชิญกลุ่มม็อบที่เป็นคนซีกเดียวกันนั่นก็คือซีกที่อนุมานกันว่าเป็นฝั่งประชาธิปไตยด้วยกันเนี่ยแล้วจะทำอย่างไรต่อไปในเส้นทางนี้ไม่ได้มาจากกลุ่มคนขั้วตรงข้ามเช่นเดิมแล้วอันนี้นี่ก็เป็นโจทย์ใหม่ของนายกคนต่อไปว่าจะรับได้ไหมกับการควบคุมม็อบในอนาคตคุณเศรษฐาตอนนี้เองเนี่ยก็เรียกว่าอยู่ในสภาวะที่แผลเต็มตัวพอสมควรจากการออกมาแฉของคุณชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ที่กรณีเกี่ยวกับการเสียภาษีที่ดินอสังหาริมทรัพย์ว่ามีอย่างไรบ้างต่างฝ่ายก็ต่างออกมาแฉกันในฝั่งซีกเพื่อไทยเองก็มีการยื่นทนายให้ไปฟ้องคุณชูวิทย์ในฐานหมิ่นประมาทและก็มีคุณพร้อมพงษ์นพฤทธิ์ที่ออกมาเคลื่อนไหวแฉคุณชูวิทย์กลับเช่นเดียวกันอันนี้เนี่ยก็เป็นกลเกมในการวางแฉกันไปแฉกันมาเกิดขึ้นในเวลานี้ฝั่งคุณชูวิทย์ก็ไม่ยอมง่ายๆคุณชูวิทย์เขาก็บอกแล้วว่าเขาก็นับถอยหลังชีวิตตัวเองแล้วที่จะมีอายุอยู่ได้อีกเพียง8เดือนเท่านั้นเพราะว่าคุณชูวิทย์เป็นมะเร็งตับในขั้นที่4แล้วก็ไม่มีอะไรจะเสียก็ขอใช้8เดือนสุดท้ายเนี่ยแฉเพื่อชาติก็คือจะแฉคุณเศรษฐาแล้วก็จะยื่นเรื่องให้สวพิจารณาได้ว่าคุณเศรษฐาเนี่ยมีคุณสมบัติที่จะเป็นนายกหรือไม่อันนี้นี่ก็เป็นอะไรที่ต้องติดตามตอนต่อๆไปในส่วนของคุณเศรษฐาและคุณเศรษฐาจะรับมือม็อบในอนาคต ได้หรือไม่ ก็มีการตั้งธงบีว่าหรือจะมีการโหวตนายกเป็นชื่อคุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรสำหรับชื่อคุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรเนี่ยก็เป็นชื่อที่ทำให้ตระกูลชินวัตรและบ้านจันทร์สองละลำบากใจไม่น้อยโอเคในแง่หนึ่งคุณทักษิณไว้ใจลูกสาวได้ 100% แน่นอนเพราะเป็นลูกที่จะสามารถพูดคุยได้ไม่มีการหักหลังกันอย่างแน่นอนและสามารถที่จะ control ได้แต่ในอีกแง่หนึ่งการเอาคุณอุ๊งอิ๊งมาเป็นนายกเนี่ยจะโดนคดีล็อกตัวไว้หรือเปล่าและมีการมองว่าการที่จะเอาคุณอุ๊งอิ๊งขึ้นมาเนี่ยก็เป็นเสมือนการเป็นตัวประกันให้กับคุณทักษิณไปอีกด้วยทำให้คุณทักษิณขยับยากขึ้นไปอีกอันนี้เนี่ยก็เป็นโจทย์อีกชั้นหนึ่งที่บ้านจันทร์สองล่าแม้แต่คุณทักษิณก็ต้องกลับไปพิจารณาเรื่องนี้ให้ดีคุณหญิงอ้อพจมานดามาพงศ์ก็มีความเป็นห่วงลูกสาวไม่อยากให้ลูกสาวต้องมาเผชิญกับวิบากกรรมทางการเมืองหนึ่งในนั้นคือม็อบบนถนนซึ่งคุณหญิงพจมานก็เคยระบุนะคะว่าคุณอุ๊งอิ๊งยังรอได้นะคะยังรอได้อายุยังไม่มากรอเลือกตั้งครั้งหน้าก็ไม่สายเกินไปที่จะมาลงชิงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีขอไปเพิ่มพรรษาทางการเมืองก่อนอีกชื่อหนึ่งที่ตีคู่มาในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านๆมาในการพลิกเกมของขั้วลุงก็คือชื่อของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณก็ยังถูกโฟกัสอยู่ว่าจะมาเป็นนายกคนต่อไปหรือไม่แต่ชื่อของพลเอกประวิตรเนี่ยก็ต้องฝ่ามรสุมทางการเมืองนือกระแสค้านต่างๆที่เป็นเสมือนการสืบทอดอำนาจจากพลเอกประยุทธ์มาหรือไม่และทางพรรคเพื่อไทยจะไปชี้แจงสังคมยังไงว่าทำไมสุดท้ายแล้วถึงปล่อยให้สถานการณ์ลามไปถึงการดึงขั้วลุงขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีแต่ในเวลานี้เรียกว่าสูตรดีลข้ามขั้วหรือตั้งรัฐบาลข้ามขั้วนี้มาแน่นอนเหตุผลก็เพราะว่าตอนนี้เนี่ยพรรคเพื่อไทยได้ตั้งธงแล้วว่าจะเป็นรัฐบาลพิเศษหรือรัฐบาลสมานฉันท์เพื่อฝ่าวิกฤตทางตันทางรัฐธรรมนูญอย่าลืมนะคะว่าทางตันทางรัฐธรรมนูญและวิกฤตที่เกิดขึ้นมารอบนี้เนี่ยมันเกิดมาจากการสร้างเงื่อนไขของแต่ละพรรคการเมืองด้วยไม่ใช่แค่เพียงตัวรัฐธรรมนูญที่มีปัญหาเพียงอย่างเดียวอย่างเช่นพรรคภูมิใจไทยก็ชัดเจนว่าร่วมทำงานกับพรรคเพื่อไทยได้แต่ไม่เอาก้าวไกลมาเป็นรัฐบาลหลายพรรคการเมืองที่ไปคุยกับพรรคเพื่อไทยเมื่อหลายสัปดาห์ก่อนก็ตั้งธงเหมือนกันว่าไม่แตะ112พูดที่ถึงที่สุดคือไม่เอาพรรคก้าวไกลมาร่วมรัฐบาลด้วยซึ่งพรรคก้าวไกลเขามีสสถึง151เสียงทำให้เกมการเมืองเนี่ยมันก็เลยเป็นไปได้ยากเพราะข้อต่อรองเงื่อนไขของแต่ละพรรคนั้นสูงลิ่วกันทุกพรรคนั่นเองค่ะอันนี้เนี่ยก็เกิดกลายเป็นว่าพรรคเพื่อไทยก็มีท่าทีชักเข้าชักออกคือไม่ชัดเจนกลายเป็นว่าพรรคเพื่อไทยจะเอายังไงกันแน่วันนี้อย่างพรุ่งนี้อย่างก็คือกลายเป็นว่าอยู่ดีๆต้นสัปดาห์จับมือกับภูมิใจไทยเรียบร้อยแล้วมีเงื่อนไขไม่มีก้าวไกลเรียบร้อยแล้วหลังจากที่ถีบพรรคก้าวไกลไปเป็นฝ่ายค้านแล้วแต่พอเมื่อช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาอ้าวคุณอุ๊งอิ๊งนำคุณภูมิธรรมนำคุณสุริยะนำหมอชลน่านนำคุณประเสริฐเดินไปยังตึกไทยสมิตข้างๆที่เป็นพรรคก้าวไกลเพื่อไปคุยกันก็กลายเป็นว่าจะไปขอโทษขอขมาเขาเพื่อให้เขายกโหวตนายกให้นะแต่ไม่สามารถร่วมรัฐบาลได้อ้าวพรรคก้าวไกลจะทำยังไงพรรคก้าวไกลก็บอกโอเคเดี๋ยวขอไปถามประชาชนก่อนสสพรรคก้าวไกลก็ไปทำโพลบนโซเชียลของตัวเองกลายเป็นว่าประชาชนหรือแฟนคลับพรรคก้าวไกลเขาก็บอกว่าไม่ให้ไปยกโหวตให้ก็เป็นอันว่าจบไปแต่มันก็สะท้อนว่าอะไรทำไมพรรคเพื่อไทยต้องกลับไปง้อกลับไป เพื่อที่จะขอเสียงแต่ก็กลายเป็นว่าเนี่ยมันเกิดเสียงสะท้อนว่าหรือสุดท้ายแล้วเนี่ยพรรคเพื่อไทยก็รู้ตัวหรือเปล่าว่าจะยังไม่สามารถตั้งรัฐบาลได้ยังไม่สามารถที่จะได้นายกของพรรคตัวเองได้สถานการณ์มันจะผลักไปสู่อะไรกันแน่ในอนาคตนี่เรียกว่าเป็นจังหวะที่เหมือนจะจบแต่ก็ยังไม่จบง่ายๆด้วยสภาวะต่างๆที่เกิดขึ้นในตอนนี้ในทางการเมืองแม้แต่แคนดิเดตนายกตอนนี้เนี่ยก็มีการส่งซิกกันไกลๆว่าหรือสุดท้ายแล้วเนี่ยมันจะไปจบที่นายกคนนอกจริงๆนายกคนนอกเนี่ยก็แง้มกันมาหลายสัปดาห์แล้วแต่ละที่ก็มีการเปิดเผยชื่อย่อเปิดเผยอะไรกันมาแต่กระแสข่าวนายกคนนอกก็ยังคงอยู่เขาก็พูดกันนะคะว่านายกคนนอกเนี่ยนะคะก็จะเป็นนักบริหารนะคะที่จะมาบริหารประเทศและหลายคนเขาก็แง้มสเปคมาด้วยนะคะว่านายกคนนอกเนี่ยถ้าได้มาแล้วก็อาจจะไม่เสียใจเพราะดูจากสเปคแล้วก็จะไม่เสียดายคุณพิธาเราก็เลยต้องแคะกันไปต่อว่าสุดท้ายแล้วที่บอกสเปคคนนี้มาเนี่ยคือใครกันแน่และชื่อนี้เนี่ยเชื่อกันว่าก็อาจจะนำมาถูกเปิดเผยเมื่อใกล้ๆวันแล้วด้วยเพราะว่าหากรีบเปิดเกินไปก็จะเกิดบาดแผลทางการเมืองหรือว่าเรียกว่ารั่วนั่นเองแต่กระนั้นในเวลานี้ก็ยังต้องยึดเกมการเมืองในระบบไปอยู่เพราะว่ายังมีการต่อรองในระบบอยู่ยังมีแคนดิเดตนายกอีกหลายคนที่รอต่อแถวสามารถที่จะเป็นนายกได้เพราะเป็นนายกจากบัญชีของพรรคการเมืองนั่นเองค่ะอันนี้ก็เป็นภาพสะท้อนว่าในเวลานี้เนี่ยต้องจับตาก้าวย่างพรรคเพื่อไทยดีจะแก้เกมนี้อย่างไรเพราะตอนนี้พรรคเพื่อไทยเองก็ชัดเจนแล้วว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยสลายขั้วไปแล้วก็พยายามจะส่งสารไปยังสังคมว่าในเวลานี้ไม่มีขั้วลุงไม่มีขั้วไหนแล้วจะต้องร่วมกันจัดตั้งรัฐบาลพิเศษในสถานการณ์พิเศษให้ได้ค่ะดังนั้นในเวลานี้เรียกว่าคุณทักษิณก็ยังคงเป็นปัจจัยสำคัญที่จะกลับไทยการที่คุณทักษิณเลื่อนกลับไทยไป2สัปดาห์ก็สะท้อนว่าในห้วงเวลานี้การเมืองยังคงฝุ่นตลบและคุณทักษิณจะได้กลับหรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับภาพของรัฐบาลในอนาคตว่ารัฐบาลจะเป็นใครและนายกจะเป็นใครปัจจัยที่ทำให้คุณทักษิณยังไม่กลับไทยเนี่ยเขาก็ว่ากันว่ามีอยู่ประมาณ2ปัจจัยหลักด้วยกันคือปัจจัยแรกคือเรื่องการกลับมาเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมหนึ่งในนั้นคือการติดคุกคุณทักษิณจะต้องโดนหลอกติดคุกยาวหรือไม่และอันที่2คือเรื่องความปลอดภัยใครจะมาเป็นหลักประกันรับให้คุณทักษิณสามารถมีความปลอดภัยในการอยู่ในประเทศไทยและอยู่ในกระบวนการยุติธรรมของบ้านเราอันนี้เนี่ยใครจะมาเป็นหลักประกันนะดังนั้นนายกในอนาคตจึงเป็นโจทย์สำคัญอย่างมากที่จะบริหารจัดการทำให้ชื่อของพลเอกประวิตรยังคงติดอยู่ในโผเพราะหากเป็นชื่อของพลเอกประวิตรนั้นก็จะสามารถดีลกับหลายขั้วอำนาจได้ในทางการเมืองคุยกับกองทัพได้เพราะพลเอกประวิตรก็มีน้องๆในกองทัพอยู่หรือผู้ที่ถึงที่สุดคือชื่อของพลเอกประวิตรนั้นยังคงสามารถที่จะพูดคุยกับชนชั้นนำของประเทศได้และเป็นการปิดประตูไม่ให้เกิดเหตุการณ์ปฏิวัติรัฐประหารได้ด้วยอีกทั้งก็จะได้รับเสียงสวมาเต็มๆด้วยแต่พรรคเพื่อไทยจะกล้าแลกหรือไม่กับการต้องเสียต้นทุนที่ต้องจ่ายหนักขนาดนี้คุณภูมิธรรมก็เคยทิ้งเอาไว้นะคะว่าพรรคเพื่อไทยก็มีการประเมินแผน2แผน3แผน4ไว้แล้วเช่นเดียวกันซึ่งแต่ละแผนก็มีต้นทุนที่ต้องจ่ายแต่ต้นทุนที่พรรคเพื่อไทยต้องจ่ายหนักก็คือต้นทุนที่จะเอาคุณทักษิณกลับไทยให้ได้นั่นเองค่ะ
SPACEBAR พอดแคสต์